เอาจริงนะพระมันขายได้แต่เวลาขายเป็นทีละชิ้นเนี่ย มันจะลำบากหมายความว่าถ้าเกิดว่าพระแบบเนี้ย เราไปสนามพระวันหนึ่งเราเติมน้ำมันเรากินหมด ถ้าผมว่าไม่ขายอะถ้าผมขายทีองค์มีกำไรเยอะนะ แต่มันก็จะเปลืองเวลาไลฟ์ผมก็จะมัดถุงแล้วก็ยกให้เขาไปเลย มันเป็นสไตล์แบบนั้นนะครับ คราวนี้ขายเอากลับมาขายอีกครั้งขายได้นะ
เนี่ย
จริงๆครับ
เออเนื้อเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นแต่เนื้อดินกับเนื้อผงยาเนี่ย่
ครับ ใช
แต่ว่าเออมันเก่าดี
ถ้ามันเป็นชิ้นก็น่าสนใจอ่ะพอเป็นตะกั่วผมก็เฉย
อัน นี้มันเป็นแต่ตัวใหม่ก็เอาไปลองพิมพ์อะไรสักอย่าง
ๆครับพอเป็นตะกั่วก็เลยเฉยๆถ้าเป็นชิ้นน่าสนใจ แต่พอเป็นเหรียญหลักแล้วมันจะเป็นย้อนยุคกับพี่ เนี่ยเห็นไหมเป็นครูสมุอวยพร ยังขาดไม่ได้
อ๋ออันนี้เนี่ยผม
แท้หมดเลยแต่ว่ามันเป็นยุคที่ไม่ทัน
ใช่ไหม เอออันนี้นะไว้ผมดูที่อาจารย์สอนนะว่า
ครับแท้หมดเลย
พระครูสุพจน์อะไรพวกนี้รุ่น
ไม่ถึงเจ้าคุณสุวรรณนะ
ถึงไหม
ไม่ถึงเจ้าคุณสุวรรณแบบนี้
นะครับเออดี องค์นี้ก็ไม่ถึงนะครับ
ส่องเลยพี่อย่าถามผมเลย พี่ส่องง่ายกว่า
อ๋อเออเนื้อไม่เหมือนกันเนาะ
โอเค นะฮะ
โอเคครับเนื้อไม่เหมือน
ครับหาอะไรกดก่อน
อาจารย์ลองดูราคาแล้วกันด้วย
ครับอันนี้ตีไว้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มันยังอยู่ไม่มัน เดี๋ยวผมถามเนี่ยอันนี้จานของวัดอะไร
เพราะชื่อไงฮะ
หรือว่าชื่น
เพราะชื่นวัดเรียงแตกไง
อ๋อรุ่นหลังหลวงพ่อทาเนี่ย
ครับ ก็อาจารย์ชื่นนะเขาก็เล่นกันครับ
อ๋อ
พิมพ์ก็คนละพิมพ์กับพระธา
แล้วนี่สรุปอ๋อที่
โอเคอยากรู้จริงๆนะ ไม่รู้จริงๆไง
แต่มันดูมันเก่าๆนะ
เก้าแท้ดูง่าย ยันข้างหลังเป็นตัวทะ
อ่า
อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ จริงๆบางอย่างมันเราก็ไม่รู้แต่เรารู้เป็นพระแท้ ครับ
อาจารย์ลองดูคัดดูเดี๋ยวอาจารย์ก็ว่าไปเลยเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ก็เท่านั้น
พี่ตีราคามาเลยเอาให้ง่ายพี่ถ้าไม่งั้นนะผมจะให้พี่เก็บพระชุดนี้ไว้อะแล้วให้พี่ไปทำราคามาใหม่แล้วค่อยมาบอกผม
เอางี้ถ้า
ครับ น่าลำบาก
อาจารย์ตอนนี้อาจารย์
รับทราบ
ต้องไล่ลงมาแหละ อาจารย์มันได้ไหวเท่าไหร่ก็ ว่าไป
เข้าใจแต่ผมฟังราคาพี่คร่าวๆแล้วล่ะ เอาจริงนะพระมันขายได้แต่เวลาขายเป็นทีละชิ้นเนี่ย มันจะลำบากหมายความว่าถ้าเกิดว่าพระแบบเนี้ย เราไปสนามพระวันหนึ่งเราเติมน้ำมันเรากินหมด ถ้าผมว่าไม่ขายอะถ้าผมขายทีองค์มีกำไรเยอะนะ แต่มันก็จะเปลืองเวลาไลฟ์ผมก็จะมัดถุงแล้วก็ยกให้เขาไปเลย มันเป็นสไตล์แบบนั้นนะครับฉะนั้นบางครั้งเราก็อยากได้พระที่เป็นองค์เป็นชิ้นเลยซื้อ3ชิ้น4ชิ้นเวลาแบ่งปัน 20,000 30,000 ก็คือจบเลยอย่างนั้นง่ายกว่า ผมไม่รู้จะไปทำอะไรอะพี่จริงๆครับเพราะพระมันย่อย
เออ
ผมไปผมก็มัดถุงให้ลูกค้าก็อย่างที่ผมบอกอะครับ
<laughs> เออ เดี๋ยวให้อาจารย์ไปไม่ได้2,000ค่ารถ
โหพี่ ผมช่วยตัวเองก่อนดีกว่า
<laughs> โอเคอาจารย์นะพูดอย่างนี้
ครับ 38,000 อนุมัติ